อยากมีเงินใช้นะครับหลังเกษียณนะครับ เดือนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ เราต้องเก็บตอนนี้เราต้องเก็บเดือนละกี่บาทเพื่อที่จะไปถึงเป้านะครับอ่ะมาดูข้อมูลก่อนเป็นเล่มนี้ครับ วางแผนการเงินด้วยกองทุนรวมนะครับ แล้วก็เล่มนี้เขาอยากให้เราวางแผนการเงินเป็นนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องของกองทุนรวมด้วยนะครับอ่ะมาดูกันข้างในนะครับ ข้อมูลคือนะครับ ถ้านะครับอ่ะเราตีไป สามสิบ ปีเลยสมมุติเรายังเด็กอยู่มีเวลาเก็บเงิน สามสิบ ปีนะครับ เก็บเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ วงเล็บเราเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะตกเดือนละประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราไปเจอกองทุนที่เขาแบบเก่ง กว่ากองทุนแรกเนาะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช่ไหมครับ เราก็จะเก็บเหลือแค่เดือนละ เก้าพันแปดร้อย กว่าบาทเห็นไหมครับ มันลดลงไปเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าไปเจอกองทุนที่แบบ เก่งเข้าไปอีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถัวเฉลี่ยเนาะ เราก็จะจ่ายเดือนละแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเอาเงินเนี่ย ไปลงทุนนะครับ ในกองที่ถูกต้องนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเงินเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็เราก็จะไปถึงเป้าเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยถ้ามีเวลาลงทุนเห็นไหม ยิ่งถ้าเวลาน้อยเนี่ยมันก็จะต้องเสียเงินเยอะ ถ้าเวลาเยอะเงินมันก็จะน้อยลงเห็นไหมครับ สิบห้า ปี สี่หมื่น สามสิบ ปี หมื่นสี่พัน เห็นไหมครับ แตกต่างไหม แตกต่างมากๆนะครับ ยิ่งอายุน้อยๆเนี่ย วางแผนการเงินไปเลยครับ ดีนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้